สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีธนู หรือลัคนาธนูนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุณเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยค่ะ ขออนุญาตสับไพ่เปิดไพ่นำดวงให้กับชาวลัคนาหรือราศีธนูค่ะ คุณได้พลังงานไพ่ บอกว่าอะไรนะคะ ไพ่คู่รักค่ะ ไพ่ The Lover ค่ะ อืม ไพ่สวยนะคะ อ่ะ เรามาดูจากไพ่ทารอตล่ะ เราขอเปิดดูดวงคนโสด เอ้ย โทษทีค่ะ ขอคนมีคู่ก่อนเนาะ โอเคค่ะ คนมีคู่ชาวธนูนะคะ ตอนนี้นะคะ หรือที่ผ่านมา หรืออนาคตกำลังจะเกิดขึ้น ดวงชะตาคุณจะเป็นยังไง พลังงานไพ่จะเปิดอะไรบอกเรื่องราวอะไรคุณ อ่า นะคะ คุณได้ไพ่ อืม The Tower ขึ้นมาเนาะ เพิ่งจบสัมพันธ์ กับใครไปนะคะ เด็กถือเหรียญแต่จบไม่ขาดนะคะ เด็กถือเหรียญ เก้าไม้เท้า แล้วก็สามไม้เท้า แล้วก็หกถ้วยค่ะ จบไม่ขาดค่ะเนาะ ใครที่บอกเลิกหรือบล็อกกันไป เดินออกจากความสัมพันธ์ไปแล้วก็แล้วแต่นะอาจจะเจ็บปวดทรมานอยู่ก็แล้วแต่ในที่สุดแล้ว อ่า คุณสองคนก็ ยังเป็นคู่กัน นะคะ ยังไปต่อ คุณจะได้ข่าวดีเร็วๆนี้ที่เขาจะติดต่อกลับมา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่แห่งหน ตำบลไหน <laughs> ส่วนไหนของโลกใบนี้ก็แล้วแต่แหละ เขาจะต้องส่งข่าวคุณนะไพ่เพจเพนเดอร์โฮนะคะ ส่งข่าวเนี่ยได้เจอเจอกันได้คุยกันกลับมารักกันอีกครั้ง หกถ้วยคือการ return ค่ะ อ่า นะ นี่คือสิ่งที่อันจะเกิดขึ้นจากปัญหาที่คุณเป็นอยู่แน่นอนแหละ เพราะมันมีไพ่ Tower นะคะ เรามาดูไพ่ คนคนนั้นของคุณเขามีพลังงานไพ่อะไร เกิดขึ้นนะคะ สมดุลกับดวงคุณไหม อ่า มีไพ่ทะเลาะจริงๆนะ คุณกับเขาทะเลาะกันแหละ นะ ไพ่ห้า ถ้วยแล้วก็ไพ่ สองไม้เท้าเนี่ย ความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เป็นไพ่แปดดาบนะคะ ความทุกข์ทรมานที่เจอเจอในความสัมพันธ์ที่ เวลาคนเราทะเลาะกันเนี่ยนะคะ เวลาจบ เวลาไม่มีกันและกันแล้ว จะเริ่มมาได้คิดแล้วว่า เฮ้ย อารมณ์ชั่ววูบที่แสดงออกไป อ่ามันไม่สมควรเลยนะอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าก็จะมานั่งสำนึกผิดนะคะไพ่แปดดาบนี่คือถูกตีกรอบอยู่นะคะถูกอยู่ในวงล้อมอ่ะมันแปลว่า สำนึกผิดก็ได้บีบคั้นตัวเองรู้สึกเจ็บปวดที่ตัวเองอาจจะใช้ ไพ่สองไม้เท้าชุดนี้จะแรงนะ นะคะเพราะมันเป็นการต่อสู้กันข้าวของกระจัดกระจายเลยอาจารย์เลยมองว่า เขาน่าจะ แสดงอารมณ์ที่ค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยเอ่อเขาเรียกว่าสุภาพ นะใช้ แบบมี ชี้นิ้ว <laughs> ชี้นิ้วชี้หน้าอะไรก็ว่าไปคือมันเหมือนแรงอ่ะเขาแสดงอาการที่ไม่สำรวมหลายๆอย่างไม่ คุณอาจจะไม่เคยเจอบทบาทนี้เขามาก่อนแล้วเขาหลุดน่ะคนเรามันหลุดอาการเวลา เอ่อลืมตัวอืมนะคะพอมีสตินะคะพอมีสติแล้วจะคิดมากจะรู้ว่าตัวเองผิดนะคะแล้วก็ไพ่เจ็ด ไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นการขอปรับความเข้าใจนะคะเห็นไหมฮะเป็นภาพคนนั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยขอพูดขอคุยขอเคลียร์อย่าเพิ่งหายไปจากชีวิตฉันเพราะอันนี้มันเหมือนเงาด้วยเหมือนกำลังจะหายไปจาก จากความทรงจำหรือความความรักอะไรอย่างเงี้ยเขากลัวคุณหายไปจากชีวิต เขาจริงๆเขาจะบอกว่าอย่าหายไปจากชีวิตผมเลยอย่าหายไปจากฉันเลยฉันอยู่ไม่ได้ถ้าถ้าไม่มีคุณอ่ะก็เหมือนไพ่พลังงานคู่รักอ่ะในเมื่อเป็นคู่รักกันแล้วมันขาดกันไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะโอเคค่ะมาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ อ่าเป็นไพ่ The Moon The World Wheel Wheel of Fortune อ่าเก้าดาบ พลังงานเจ้าชายถือถ้วยนะ ไพ่สรุปความสัมพันธ์ก็คล้ายๆที่อาจารย์บรรยายไปตะกี้นั่นแหละนะคะวิวอ่ะ มันเป็นลักษณะของคนนอนอยู่แล้วมีลายล้อมด้วยคนอีกหลายๆคนนะมันคือการ เป็นวงกลม circle อ่ะการหมุนกลับนะคะ เป็นวงกลม ความ อึมครึมต่างๆนะคะไพ่ The Moon พระจันทร์พระจันทร์ข้าง จะบอกว่ามืดก็พระจันทร์ก็เต็มดวงนะอาจารย์มองก็ยังไม่ถึงขั้น อ่า เลวร้ายแต่เป็นบรรยากาศเหมือนคนยืนคอยเนี่ยอุ้มลูกน้อยยืนคอย สามีกลับบ้านหรือสามีคอยภรรยากลับบ้านก็ว่าไปเนาะหรือคนรักก็คอยคนรักกลับมานั่นแหละแต่ในที่สุดมีไพ่ไพ่แบบนี้ค่ะไพ่ Judgment คือการ return การปรับความเข้าใจกัน เนี่ยสองใบนี้สื่อถึงการ return นะคะเก้าดาบสิ่งที่หายไปจากชีวิตได้กลับมาแล้วคน คนคนนั้นได้กลับมาในชีวิตคุณเราเริ่มต้นกันใหม่บอกรักกันใหม่ในไพ่ เจ้าชายถือถ้วยนั่นเองนะ คนหน้าตาดีคนคนหล่อคนสวยคนนี้ก็ยังอยู่ในชีวิตคุณนั่นเองนะคะกลับมาในความสัมพันธ์ ที่เคยรักกันอีกครั้งนะไพ่จะบอกประมาณนี้เป็นคู่รักกันต่อไปโอเคดูดวงคนโสดค่ะคนโสดนะคะดวงคนโสด ชาวราศีธนูค่ะ ไพ่คนโสดได้ไพ่ราชาเหรียญ ได้ไพ่หกถ้วย ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า เด็กถือเหรียญ สามถ้วย แปดเหรียญว้าวได้ไพ่สวยงามมากเลยคนโสดน่าจะได้ข่าวดีละนะคะเห็นไพ่ถ้วยเนาะ อ่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าก็ได้อ่านะคะอาจจะเจอใครที่เคยรู้จักกันมาก่อน จากจากที่แต่ก่อนไม่ได้คิดจะรักอาจจะเป็นแค่เพื่อน แต่แล้วนะ ในปักเนี้ยคุณจะเจอคนที่เคยคุ้นเคย นะไม่ว่าจะเป็นรักเก่าเพื่อนเก่าหรือคนที่แค่รู้จักนะคะอยู่ๆ เจอกันน่ะเจอกันเพราะเรื่องของงานก็ได้เรื่องของธุรกิจก็ได้นะคะไพ่แปดเหรียญเด็กถือไม้เท้านะคะมีความ เอ่อเขาเรียกว่าความคุ้นเคยมันก็จะไปได้ได้เร็วนะคะอาจารย์มองความคุ้นเคยความที่แบบเคย เคยรู้จักกันแต่ตอนนั้นไม่ได้สนิทแต่ตอนนี้มันมีบางอย่างที่จะต้องคุยกันเจรจาติดต่อสื่อสาร อ่าสื่อสัมพันธ์กันในเรื่องงานเรื่องการค้าธุรกิจนี่แหละนะคะมันทำให้เกิดการพัฒนาความสัมพันธ์สามถ้วยเด็กถือเหรียญไปในทางที่ดีที่จะเกิด คู่รักที่หวานแหววเกิดขึ้นได้ไพ่เฉลิมฉลองนะคะนี่ก็คือดวงคนโสดชาวธนูค่ะมาดูไพ่คำแนะนำจากไพ่ออราเคิลกันบ้างนะคะ ไพ่แนะนำ ในด้านความรักสำหรับชาวธนูทั้งคนมีคู่แล้วก็ คนโสดนะคะไพ่จุดเทียน ไพ่ ความเสน่หาความเร่าร้อนทั้งงูพันน่ะไพ่เทียนดับแล้วก็ไพ่ ถูกไล่ออกจากสนามอ่ะ อาจารย์ก็จะแปลอย่างนี้แหละว่านะคะ ความรักเนี่ยมันก็มีทั้งขาวและดำมีทั้งมืดและสว่างมีกลางวันก็มีกลางคืนมีพระอาทิตย์ก็ย่อมมีพระจันทร์นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรที่จะเป็นปัญหานะคะจง จงคิดให้มากนะคะจง อืมก็เหมือนเทียนมันดับไปแต่มันจุดติดใหม่ได้ใช่ไหมคะเนี่ยมันยังคุกรุ่นอยู่เนี่ย ถ้าคุณแค่ คุณแค่กลับมาไตร่ตรองให้มากๆว่าอย่าเพิ่งไล่เขาออกไปจากชีวิตดูให้มันดีๆก่อนว่าไอ้ความผิดพลาด มันเป็นที่เราทำหรือเขาทำหรืออะไรกันแน่อาจจะหลงผิดไปชั่วขณะไม่ว่าจะผิดในเรื่องของ ความ เขาเรียกว่านอกลู่นอกทางอะไรก็ได้นะไพ่ใบนี้เกิดขึ้นแบบมันอาจจะมีเหมือนภาวะกรรมเก่าก็ได้บางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่มันมันเผลอไผลหรืออะไรไปด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะลองกลับมาทบทวนและให้โอกาสกันดู นะคะพวกคุณยังเริ่มต้นกันใหม่ได้อะไรประมาณนี้ความ ผิดพลาดของอีกฝ่ายให้โอกาสกันก่อนนอกจากให้โอกาสแล้วมันไม่ไหวจริงๆนั่นแหละก็ค่อยว่ากันนะคะ ขอให้คิดให้มาก นะคะ มีสติให้เยอะๆอะไรแต่ถ้าจริงๆแล้วอาจารย์ก็บอกว่าถ้าให้โอกาสแล้วมันมันไม่ดีก็ไม่จำเป็นต้องต้องเจ็บปวดอีกต่อไปก็อาจจะมุมกลับพลิกกลับไปเลยก็ออกไปจากชีวิต เออภาษาอังกฤษว่าอะไร get out ออกไปเลยอ่ะนะคะก็ประมาณนั้นก็ได้นะคะ โอเคนี่ก็คือมีทั้งมุมบวกและมุมลบในความหมายไพ่คำแนะนำนะถ้าเขายังมีค่าพอคุณก็ลองให้โอกาสเขาแต่เขาไม่มีค่าพอสำหรับคุณแล้วคุณก็ปล่อยเขาไปเลยนะคะ โอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ